เบิ่งทุกคน น้องปีใหม่เฮ็ดโทรศัพท์แตกเบิ่งแหน่ โอ้ย กอไก่ก็บ่ได้เบิ่ง ABC ก็บ่ได้เบิ่งแล้ว บัดนี้แตกแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่นั่งเบิ่งซื่อๆ เนาะ เพิ่นก็นั่งเล่นไปเล่นมา ถือโทรศัพท์ไปพร้อม เฮ็ดตกแตกบาดนี้ เฮ็ดแนวใดบัดนี้ โทรศัพท์แตกล่ะ สิเฮ็ดแนวใด สิเอาหยังเบิ่ง ของไผนี่ โทรศัพท์ของไผ ของพ่อแม่นบ่ พ่อสิบ่ด่าหนูบ่ ฮึแนวใด ก็เจ้าของเฮ็ดแตกเนาะ สิมีหยังเบิ่งบัดนี้ โทรศัพท์บ่มีเบิ่งละแตกแล้วนี่ สิเอาหยังเบิ่ง ฮะ หันหน้ามาหาแม่เบิ่งดู เฮ็ดผิดแล้วน่ะ แต่แตกไสซี้เบิ่งดู โอ้ย ซะมาเมื่อยนำคนจะแม่นดื้อ